ค่ะเต้าแฝดมาพบ กับพี่พี่แม่แม่พ่อพ่อแฟนคลับนะคะ ว้าคนสวย ขอขอหน่อยได้ไหมขอ อยู่ที่หน้างานตอนนี้นะคะ คนเยอะมาก เยอะมาก ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับครับ
คนสวย คนสวยมาแล้ว คนสวยออกมาหาแฟนคลับค่ะ น่ารัก เอ้ย
เอ้า
เป็นตาสร้างคัก
มีสี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่เจ็ดแล้ว
นั่นนั่นนั่นป้าป้า
เออเออมันเห็นเห็นเจ้าของในกล่อง
ติดพอเหรอ
เห็นป้าป้า
เออ ตอนซ้อมอยู่กับห้องลงไปใส่ป้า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 อยู่
หกลงไหน
เออ
อุ้ยสะออนเห็นดาราหล่อว่ะอยากหล่อด้วย
<laughs>